หันหันหันมาทางนี้นะฮะ คนจะถ่ายมายืนนี่เลยฮะ ไฟมันอยู่ตรงนี้มันจะได้ไม่เป็นเงาหน้า
เดี๋ยวถ่ายให้ ใช่ใช่ถ่ายให้กอดนานๆหน่อยก็ได้
น้องพี่ไม่มีอะไรค่ะ
อ่ะกอดกอด กอด
ตาหักตาแพงเนาะ ตาหักตาแพง พี่ปุ้ยก็คงต้องถ่ายแล้วแหละถ้าพี่ปุ้ยจะยืนมุมนี้อ่ะ
พี่มานี่เลยก็ได้
สวยทั้งสองเลยครับ
หนูถ่ายใหม่ได้
เออ
เขาหมุน
ไหมหนูอยากสวย
ไม่รู้เขาจะหมุน
เออเขาก็หมุนหนีหรอก
โอเคสวยมากมาคุณพระช่วย
นี่ไงนี่ไงให้พี่พี่ปุ้ยถ่ายให้เอา
วิดีโอนะ
เออครั้งแรกไม่ใช่เหรอ ได้ค่ะอ๋อรู้จักด้วยเหรอ อ๋อเห็นพี่นางเรียก
แล้วทำไมเดี๋ยวนะ
ต้องให้พี่ปุ้ยแล้วเมาแล้ว
<laughs>
มันเข้าหรือยังเมื่อกี้อ๋อเข้าแล้วเข้าแล้ว
ได้ไหมได้ไหมอ่า
พี่ พี่
โอเคโอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ไม่ถ่ายภาพนิ่งให้หนูเลย
ฮะ
ถ่ายภาพนิ่งให้หนูด้วย
อ่ะจริงเหรอเอาได้ด้วย
ถ่ายภาพ
พี่ปุ้ยไหม
ให้พี่ปุ้ยอะไร
ให้พี่ปุ้ยไม่ได้ไม่ไหว
ผมเป็นมือกล้องแต่ไหนอะ รูปภาพใช่ไหม
แอนกินข้าวในบ้าน เนี่ย
สวยแล้วครับ
รู้ยัง
คลิปหรือว่ารูปร้อนรูปถ่ายใช่ไหม
มันติดถังขยะ
คิ้วเน่าคิ้วเน่าเดี๋ยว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 เอาออก เอาพี่เน่มา
เดี๋ยวเอาวิดีโอแป๊บนึงนะ
พี่เน่ค่ะ พี่เน่รอถ่ายให้เพื่อนสามคน
ถอนตัวทันไหม
เนี่ย
ถอนตัวทันไหม มือสั่นแล้วขาดน้ำชา
เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
อันนั้นไรสดเอ้ย ถ่ายวิดีโอนี่แหละครับ
คนเมามาถ่ายอยู่
เรือไทย
ใช่ถูก รัวเลย
เมาอะนะ
ทำไมวันนี้แถวยาวจัง
ครับ
อืม มัน
มันแย่มาก
อีก
แป๊บนึง
มือสั่นแล้วรีดน้ำชาหมดแล้ว
วันนี้ไม่ได้เต้นหลงมนต์คนสีซอคือไม่สุดบอกเลย ไม่มี ฉันอุตส่าห์ซ้อมมาตั้งสามตั้งแต่หมอชิดยันปอกุ้งเผา วันนี้ฉันไม่ได้เต้น ลองให้เต้นหน่อย
ทีหลังก็ดูเขาเขียนสคริปต์ก่อนนะจะเตรียมอะไรมาเต้นนะ
เออทำไมไม่เอาเพลงหลงมนต์คนสีซอให้อ่ะเนี่ยอุตส่าห์ซ้อมมาแบบปวดขา เอออาจารย์บัสไม่ได้
ป๊าด
คือเพลงนี้เวอร์ชันนี้คือแบบ เวอร์ชันใหม่ดิ เก็บ
เจอกัน
ฮะ ไม่จะเข้าไปข้างในใช่ไหม เออเข้าไปดิเดินเข้าไปเดี๋ยวตามไป
คือว่าใช้แป๊บนึงเลย
เดี๋ยวตามไป เออเออเออเดี๋ยวตามไป ป้ามันขี่ขานมันให้เจ้าเห็น
เขาตีกันเหรอ
มันขี่ขานมันให้เฮ็ดเธอเห็น
ไผ ผู้ใด ผู้ใดว่า บ่ เพิ่นปวดเยี่ยว
เอาเหรอ บอกบอกคิดถึงหน่อยเร็ว
อยู่ในใจอยู่แล้ว
ไอ้ โว้ย
รับไม่ได้รับไม่ได้
อืม หนูเพิ่งถึงกทม
ไปหอดใส่ล่ะนั่งรถไปต้องกันปตท
ป๊อปปี้เขากลับร้อยเอ็ด
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามไปจวด จบ
อืมเออ อ่ะ เดี๋ยวเนาะ
พรณภาใคร
ค่ะพรณภาสินโยเหรอ
พรณภา
คิดถึงจังเลยค่ะไม่รู้ค่ะ
อืม
อืม
พี่บาส
แบตก็จะขิดแล้วนะพี่ตุ้ง
เออของโต้งนี่ใกล้หมดแล้วเนี่ย
โอ้ใช่
พี่บาสถ้าจะทานก็ไปทานรอเลยก็ได้นะ
ทำไมพี่โต้งไม่รับคิวกทมให้หน่อยอะเดือนหน้า
โอ้ย
หนูก็เหงาดิ
ก็ต้อง ตามคนจ้างเนาะ
อื ม
เราจะไปรู้ได้ยังไงว่าใครจะจ้างเรา
ไป
ไปลพบุรีไหมเดี๋ยวพาไป
ไปลพบุรีอยู่วันที่สิบแปดจะไปใช่ใช่โอเค
สิบแปดไปไปอยู่ใช่ไหมโอเคไปเจอกัน
หนูจะไปอยู่หนูว่าหนูอยากไป
สิบแปดพี่อยู่เชียงรายแต่ว่าเดี๋ยวพี่บินกลับมาตอนเช้าแล้วก็
อ๋อเลิศ
ตีรถไปลพบุรี
อ๋อเหรอคะ
ใช่
เลิศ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 
เดี๋ยวพาแม่ไปไปรู้จัก
เออใช่ใช่เหมือนกันหนูก็หนูก็พาแม่มาเจอ
พาแม่พาแม่ไปเจอน้อง อืมบ้านหนูอยู่ไหน
เจอแอน บ้านหนูอยู่กันนะแม่นี่ใกล้ๆนี่บางบอนเนี่ยค่ะ
อ๋ออ๋อบางบอนแต่ว่าจะไปเที่ยวลพบุรี
เอาก็ไปได้อะขนาดปอกุ้งเผาอะไรก็ไปไปมาหมด บ้านอยู่ตรงนี้เอง
บ้านอยู่ตรงนี้ แล้วอยู่ใกล้ๆทำไมไม่พาแม่มา
ตัวตึงกทม
ตัวตึงกทม
เออ
ตัวเต่ง
วันนั้นได้เลยนะได้ตุ๊กตากับทิชชู่ที่อยู่ที่อยู่ไอไอร้านเรื่องมันยาวอ่ะหกสิบเก้าอ่ะ
อืม
ไปนะ
สวัสดีครับ
เอากล้องอยู่ไหน
<laughs> หนูไปกิน กับพวกพี่พี่ไหมอะพี่บาสไหมอะ
อ่าอ่า อ่า
ไม่คือแอนอะเสร็จธุระน่าจะไม่ไม่ไม่เกินเที่ยงที่แอนจะออกจาก
อืม
กรุงเทพ ไม่ได้เพราะคิดถึงแฟนมากเนี่ยจะไป
โอ้
เอ้ย เอ้ย
นี่นี่แล้วก็เอาไปลง ติ๊กต็อก ว่าคือกันนี่
<laughs>
ธรรมดาเด้ ไม่ต้องรีบไปเพราะคิดถึงแฟน
จ้าจ้าจ้าไปแต่คืนนี้เลยไม่ต้องนอน
คิดถึงแฟน
รู้จักป้าพี่บอยสิริชัยอ่ะ
โอ้ย
อืม
<laughs> แอน รีบไปนอนครับว่ะ <laughs> รีบไปนอนครับว่ะ
พ่อบอกให้ไปนอนแล้วค่ะ
ถ่ายรูปอยู่พ่อ
เอายังคะเอายัง
คนก่อน
ใกล้แล้วใกล้แล้วเหลืออีกสิบคน
โอเค
เหลือแค่นี้ครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวก็ได้ไปนอนละ
เอายัง อืมได้เลย ใช้หน่อยได้ค่ะเดี๋ยวถ่ายวิดีโอแป๊บหนึ่ง
คิดถึงแฟนมาก
เธอจะไปจุ๊บแก้มเหรอ เธอจะไปจุ๊บแก้มเหรอ
ป๊อปปี้ยังไม่นอนเหรอ
เธอจะไปจุ๊บแก้มเหรอ
ใครน่ะนะ
เออถ่ายเขาก่อน
เชิญเลยคร
แล้วค่อยไปจุ๊บัแก้ม
บ เย็นเนาะมันเย็นเย็นนะ
รีบถ่ายค่ะศิลปินคิดถึงแฟน จะหมดแล้วนี่
อวดพี่แอนก่อนว่าหนูวาดรูปพี่แอนไหม
เนี่ย อุ้ย
พี่กดให้หนูรัวๆเลยนะ เดี๋ยวหนูขออวดพี่แอนแป๊บ
ได้ได้
พูดให้เป็นควันหูหน่อย พูดยังไง ฮะ
แม่ บัตรกันเลี้ยวสี่เปอร์เซ็นต์นึง
อุ๊ย
เอาแม่
พี่บอย
เอาฮะ
พี่บอยจอบเก่งเนาะ
อยู่ห้องเนี่ยเขาเข้าไปข้างในกันเขาไปกินเหล้าต่ออยากกลับ
เปิดอ่านบ่
บอ
บ้านแล้วเหรอ
บอสาว
ตั้งแต่อันสองสามหมู่มานี่คือแบบว่าเหนื่อยแห้ง
เออ
โอ้ยขอบคุณมากมากค่ะ
ตามอ่าก็ตาม
อุ้ยได้ค่ะ
ถ่ายรัวๆเลยนะ
เชื่อไหมอ่ะคือมือสั่นแล้วนะคือเมาแล้วหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามตึงตึงพี่เอาโทรศัพท์ออกไปหน่อยโอเคขอบคุณครับ สวยมากเลยค่ะ ดูปลื้มปริ่มกับศิลปินคนโปรดมากเลยค่ะ
<laughs>
อ่าถ่ายยายน้ำแน่แบ็คก็สิเมิร์ดโอ้ยยาย
ผู้จัดการ
มากหลาย
ผู้จัดการคนนี้แล้วแต่ศิลปินครับ
ใส่ละกล่องเจ้าก็บ่เปิดกล้องไว้
ไม่บังคับ ถ้าศิลปินเขาสะดวกถ่าย
หนึ่งสองสาม
ร่างกายเขาพร้อม
หนึ่ง
และเขาไม่รีบไปไหน เราก็
สาม
เนี่ยฮะ ก็ให้ถ่ายเป็นเป็นน้ำใจครับ เพราะว่าเขาก็มารอบางคนมาตั้งแต่หัวค่ำเพื่อที่จะแบบว่า
ร้อยค่ะ
ได้เซลฟี่แค่ไม่กี่วินาที
แม่โทรศัพท์แม่อยู่ไหน
ก็
อ๋อ
ถ้าทำได้ก็ก็อยากทำ ไม่ได้ลำบากอะไรครับ อืม
โดบยาอยู่
กลับไปกลับไปก็ไม่ได้นอน
กินมะพร้าวไม่ได้นะเดี๋ยว
<laughs> กลับไปก็พี่บอยก็กวนครับ ไม่ได้นอน
จริงเหรอแกไม่กินจริงๆเหรอ มันใช่เหรอข้อมูลมันใช่เหรอเออ
ไฟมันตกหน้า
ไม่ไงแจกี่ไปตัวกินของเราเถอะ อุ้ยต้องไปจุ๊บ วิดีโอมาจากของพี่โต้งละในไลฟ์พี่โต้ง
วันนี้ถ่ายถ่ายตอนโชว์สองชั่วโมงเต็มอ่ะ
เดี๋ยว
ใช่
เพราะว่าของของพี่บาสมันอยู่ใน
ไลฟ์ตอนโชว์ อืม
YouTube ไง
บางทีไลฟ์ไปด้วยแล้วก็รับเงินไปด้วยมันมันไม่สะดวก
อ่าใช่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 
มันเก้เก้กังกังมันเดินไปเดินมาคน
อืม ไม่อีจวงขึ้นไปรับ
คนไม่เข้าใจก็ว่าคือแบบ
เหรอเออคน
กล้อง กล้องสายไปสายมาแบบ
พวกคนไม่เคยดูหน้าเวทีอ่ะชอบว่า
บางทีพี่รำคาญพี่ก็ตัดเลย พี่ก็พี่ก็
เออมัน
พี่ก็ลงเลยพี่
เขาไม่เคยมาบางทีอ่ะคนคอมเมนต์หนูก็เข้าไปด่าอยู่นะ
บางทีก็รำคาญ
เออ แต่เดี๋ยวนี้แอนไม่ให้ด่าแอนบอกใจเย็นๆใจเย็นปกติก็แบบไฟอยู่
ไม่บางทีเราทำงานมันก็ เราไม่ได้ตั้งกล้องไว้นิ่งๆ มันก็เคลื่อนไปเคลื่อนมาบางทีก็ต้องเข้าใจกันเนาะ
ใช่
ไลฟ์ให้ดูคนไลฟ์ก็เหนื่อย ยก ยกกล้องชั่วโมงกว่าเนี่ย
พี่สายฝอไหมอ่ะ พี่สายฝอไหม
<laughs>
ไม่เหลือ สายฝอจ้ะ
เนี่ยหนูว่าแล้วดูทรงแล้วสายฝอมาก
อ่า
แบงค์พันต้องมาแล้วแหละอึ๊บเนี่ย
อ่า
เนี่ย หนูบอกแล้ว
เอ้ยกอดหน่อยกอดหน่อย <laughs>
วันนี้คือเหนื่อยมากเพราะเพิ่งลงเที่ยง ครั้งหน้าถ้ามีโอกาส
เลิศมาก
มาจากไหนครับ มาจากไหน
ฮอลแลนด์นะ
ฮอลแลนด์อ๋อ
หาหาให้บ้างดิหาให้บ้าง
อันดีใจหลายได้ได้เงินแม่คนก็ได้หลายแถบวันนั้น
หาให้บ้าง
อันเห็นอันติดต่อแค่ทางดูแค่ทางโซเชียลตอนแรกนะคือ
<laughs> อ๋อ
มันติดตกเล่าไหม
ลูกบอยสิริชัยนะรู้จักแต่ว่าพอมาเป็น เอ บี แล้วคือแบบติดตามแบบอุ้ยบอกให้
ยายยายบอกให้ เรนูเด้อ
เออพี่บอยก็มีแม่ฮักอยู่
เรนูเด้อ
อยู่ท่าบันทารา
อืม
ขอบคุณนะคะแบบ
ขอบคุณครับ
ไปสอง
ดีใจ
ขอบคุณ
คนเลยเหรอไป
เห็น
ครับ
คู่เลยเหรอ
สวยตัวเล็กแล้วแล้วก็
อ่ะเข้าเลยเข้าเลย เสียเวลา
<laughs> เอ็นดูจวง
เอาเอา คู่เลยนะ
เธอ เอฟ ซี เยอะนะ อนุสเขาเรียกอะไรเทพีเสรีภาพ
หนึ่งสองสามหนึ่งสอง อุ้ยหนูจะอันนี้ทำไมไม่สวยวะ หนึ่งสองสาม ไม่เป็นไรแอนสวยก็พอ
ใกล้ละอีกห้าคน
อ่าเช็คดูก่อนนะไม่เช็ควนเข้าแถวใหม่ก็ได้
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
พี่เซลฟี่หรืออะไรไม่ พี่เซลฟี่ไหม
แป๊บนึงนะเดี๋ยวอีกสามคน
เนี่ยเนี่ยจะหมดแล้วเนี่ยมาเลยมาเลย
รีบถ่ายนะครับคุณพ่อบอกว่าให้รีบไปนอนแล้วนะครับ
ใช่ใช่
คุณพ่องอแงนะครับ
อ่าอ่าอ่า
ว่าแต่พี่บอยเขาเสร็จงานแล้วเหรอ
ไม่ค่ะพี่บอยจะขึ้นฉาก
อ๋อมีมีเวลาจอบ หัวหน้าทีมจอบก็คือพี่บอยนี่ หัวหน้าสายจอบ
เอาเอาวิดีโอเอา
มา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 
เอาก่อน
อ่า
สิบเร็ว
ถ้างั้นเราต้องเจอกันที่นู่นเก้าโมง
เก้าโมงแปดครึ่งก็ได้ครับ
จะได้นอนไหมล่ะ
เสร็จแล้วไปพิมพ์ลายนิ้วมือ
อ๋อไปออสเตรเลีย
ทำวีซ่า
ไม่ได้นอนเลย
เขานัดเก้าโมง
ไปที่ไหนนี่
สุขุมวิทสิบสาม
อ๋อ
อาคารเดอะเดอะเทรนเดอะอะไรเดอะเทรนดี้เดอะเทรนดี้อะไรสักอย่าง
จุมา
เมื่อวานคนก็เยอะหนูก็ดีใจนะ
<laughs>
พ่อเห็นผู้เจ้าเราเขาเสียหาย
เจอตอนอยู่บางซื่อ ขอบคุณทุกคนที่ยังไม่นอนนะครับ ขอบคุณสายจอบ
ทำไมคนสิบสี่มันหนักจัง
ร้อนมันใส่
สายจอบทุกคนโดยเฉพาะหัวหน้าหมู่บ้านนะครับ พี่บอย หัวหน้าสายจอบ
ไม่ซื้อหรอก
พี่บอยซื้อไหม
สู้เป็นกำลังใจให้
ไม่หนูไม่ได้อยากได้
ไม่อยากได้
ตื่นมาจอบ
หนูอยากได้อะไร หนูอยากได้อะไรลูก
พี่ฉุยอะไร
ไปเลย
โอ้ยสองแสนโอนไปแล้ว เขากลับไปไหนอ่ะ
เย่หมดแล้วนะครับ ประมาณห้าสิบคนได้ ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณนะครับ กาดก็น่ารัก ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณพี่พี่อุตส่าห์มาครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
เจอกันแบบนาน
หมดแล้วครับหมดแล้วเดี๋ยวน้องแอนคุยกับพี่บาสนักดนตรีแป๊บหนึ่ง คุยงานกันแป๊บหนึ่งครับนานๆจะแบบว่าได้ได้คุยกัน ก็วางแผนเรื่องทำดนตรีทำโชว์ แล้วก็วางแผนเรื่องคิวของเดือนธันวาคมครับ เพราะธันวาคมจะมีคิววันละสองงานนะเยอะมาก ทีนี้ก็ต้องวางคิวระหว่างวงวงชาวมิตรแล้วก็วงอรดีแบนด์ครับ ต้องต้องต้อง plan เรื่องการเดินทางด้วยฮะ ซึ่งซึ่งการวาง คิวนักดนตรีก็จะเป็นน้องแอนเป็นคนวางทั้งหมดเลยนะครับ ต้องแค่แค่คอย คอยดูความถูกต้องช่วยเฉยๆน้องแอนจะเป็นคนวางว่า วันนี้เล่นที่ โคราช จะต้องเป็นวงอะไรนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็อยู่ที่คิวของนักดนตรีด้วยครับว่าเขาว่างหรือเปล่า ครับก็จะสลับกันไประหว่างวงพี่กับวงน้องนะครับ น้องๆหนุ่มๆก็ ก็น่ารักครับ อีกวงหนึ่งก็จะแบบว่าสาวๆกรี๊ดเพราะว่าหล่อกันทุกคน ครับแต่วงนี้ก็จะหุ่นหมีทุกคนดูดูนะครับ หุ่นหมีทุกคน โดยเฉพาะอาจารย์มือแซก <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ประมาณแค่นี้นะครับก็ เดี๋ยวคุยงานเสร็จแล้วก็จะได้มูฟกลับ โรงแรมครับ พรุ่งนี้ทำงานพรุ่งนี้ ไปพิมพ์ลายนิ้วมือที่สุขุมวิทสิบสามนะครับเพื่อที่จะทำวีซ่าไปออสเตรเลีย ของน้องแอนคนเดียวนะครับส่วนทีมทั้งหมดน่าจะ ไปทำวันที่หนึ่งธันวาคม ครับ ขออนุญาตลงแค่นี้นะครับเพราะว่าเอ่อเป็นการคุยงานอ่าภายในฮะ บางเรื่องอาจจะ อ่าไม่เหมาะสมขออนุญาตนะครับสวัสดีครับ จบดิ
อุ้ยทำไม่เป็น
<laughs> ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ